กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่าดาวศุกร์มีภูเขาไฟที่ยังไม่ดับหรือไม่ ดาวศุกร์หรือวีนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดครับ อีกทั้งยังมีลักษณะใกล้เคียงกับโลกจนถูกเรียกว่าดาวคู่แฝด และการค้นพบล่าสุดบ่งชี้ว่ามันอาจมีความคล้ายคลึงกับโลกมากกว่าที่คาดกันไว้ก่อนหน้านี้ ผลการศึกษาชิ้นใหม่พบหลักฐานการปะทุของภูเขาไฟบนพื้นผิวดาวศุกร์แบบเดียวกับที่เกิดบนโลกของเราเมื่อราว สามสิบ ปีก่อน นี่จึงทำให้เกิดความหวังว่าภารกิจเวริทัสซึ่งเป็นการสำรวจดาวศุกร์ครั้งใหม่ขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาอาจค้นพบข้อมูลใหม่ๆและช่วยให้เหล่านักวิทยาศาสตร์มีความรู้ความเข้าใจในดาวศุกร์มากขึ้นการศึกษาเรื่องนี้จะช่วยให้ทีมนักวิจัยเข้าใจว่าเกิดอะไรบนพื้นผิวดาวศุกร์รวมทั้งให้ทราบมากขึ้นว่าดาวศุกร์อาจมีสภาพที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ภารกิจเวริทัสมีเป้าหมายสำคัญในการทำแผนที่พื้นผิวดาวศุกร์โดยใช้เรดาร์ในการสร้างแผนที่สามมิติเกี่ยวกับองค์ประกอบของพื้นผิวและสนามโน้มถ่วงเพื่อทำความเข้าใจประวัติความเป็นมาทางธรณีวิทยาของดาวศุกร์รวมถึงวิวัฒนาการที่ส่งผลให้ดาวดวงนี้มีสภาพแตกต่างจากโลก มีการค้นพบภูเขาไฟบนดาวศุกร์ได้อย่างไร การค้นพบนี้มีขึ้นหลังจากทีมนักวิทยาศาสตร์นำภาพถ่ายจากภารกิจมาเจลลันขององค์การนาซาที่สำรวจดาวศุกร์เมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อนมาศึกษาโดยละเอียด ภาพถ่ายแสดงให้เห็นปล่องภูเขาไฟที่เปลี่ยนรูปทรงและมีขนาดใหญ่ขึ้นภายในระยะเวลา แปด เดือน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในตอนแรกทีมนักวิจัยสันนิษฐานว่านี่อาจเกิดจากปรากฏการณ์บางอย่างเช่นแผ่นดินไหวหรือดินถล่ม แต่จากการประเมินโดยใช้แบบจำลองก็ทำให้ได้ข้อสรุปว่ามีเพียงการปะทุของภูเขาไฟเท่านั้นที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้การศึกษาพบว่าปล่องภูเขาไฟมีด้านที่สูงชันและเผยให้เห็นสัญญาณของลาวาที่ไหลลงไปตามทางลาดของภูเขาไฟ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารไซแอนส์ระบุว่านี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทราบว่ามีภูเขาไฟปะทุบนพื้นผิวดาวศุกร์ หมายความว่าในปัจจุบันเราทราบว่ามีภูเขาไฟอยู่บนดาวศุกร์แต่ไม่ทราบว่าภูเขาไฟเหล่านี้ดับลงแล้วหรือไม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจนนิเฟอร์ วิทเทน รองหัวหน้าทีมสำรวจเวริทัส และอาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์โลกและสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยทิวเลนในสหรัฐอเมริกา ระบุว่าภารกิจแม็กเจลลันได้บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้มากมาย และเธอหวังว่าภารกิจสำรวจดาวศุกร์ครั้งใหม่นี้จะเปิดเผยความลับของดาวศุกร์ได้มากกว่านี้ เธอกล่าวว่าปัจจุบันเราแน่ใจมากว่าดาวศุกร์เคยเกิดภูเขาไฟปะทุขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน และนี่เป็นเพียงน้ำจิ้มสำหรับการค้นพบที่น่าตื่นเต้นใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในภารกิจเวริทัส นอกจากนี้ยังมีแนวคิดใหม่ที่เชื่อว่าดาวศุกร์ยุคโบราณมีสภาพเอื้อให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ แม้จะมีการขนานนามดาวศุกร์หรือวีนัสว่าเป็นดาวคู่แฝดของโลก เพราะตั้งอยู่ใกล้กันและมีขนาดเกือบเท่ากันพอดี แต่การที่ดาวศุกร์มีอุณหภูมิร้อนแรงเหมือนแดนนรก ทั้งยังมีสภาพบรรยากาศไม่เหมาะให้สิ่งมีชีวิตอยู่อาศัย ทำให้มันถูกมองว่าเป็นแฝดคนละฝากับโลกอยู่เสมอมา แต่ล่าสุดมีผลการศึกษาจากทีมนักดาราศาสตร์และองค์การนาซาซึ่งเสนอว่ามีความเป็นไปได้ที่ดาวศุกร์ในอดีตเมื่อยุคโบราณหลายพันล้านปีก่อน จะมีความคล้ายคลึงกับโลกของเราในปัจจุบันมากกว่าที่เคยคิดกันไว้ โดยอาจมีทั้งมหาสมุทรและอุณหภูมิที่อบอุ่นพอเหมาะระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส มีการเสนอแนวคิดใหม่ข้างต้นในที่ประชุมร่วมสภาวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์แห่งยุโรปที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ โดยทีมผู้วิจัยชี้ว่าแม้ดาวศุกร์ในปัจจุบันจะมีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยสูงถึง สี่ร้อยหกสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งหลอมละลายตะกั่วได้ ทั้งยังมีบรรยากาศเป็นพิษที่เต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งหนาแน่นกว่าบรรยากาศโลก เก้าสิบ เท่า แต่ดาวศุกร์ในยุคโบราณอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดอกเตอร์ไมเคิลเวย์ ผู้นำทีมวิจัยของนาซาบอกว่าผลการศึกษาของพวกเขาซึ่งได้จากการสร้างและเปรียบเทียบแบบจำลองคอมพิวเตอร์หลากหลายแบบ โดยใส่ข้อมูลทางดาราศาสตร์ รวมทั้งข้อมูลบรรยากาศและภูมิประเทศของดาวศุกร์ในสภาพที่สมมุติว่ามีน้ำบนพื้นผิวลงไปคำนวณด้วยนั้น พบว่ามีความเป็นไปได้ที่ดาวศุกร์จะเคยมีมหาสมุทรอยู่ตั้งแต่เมื่อ สี่จุดสอง พันล้านปีก่อน ดอกเตอร์เวชี้ว่ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลบนพื้นผิวดาวศุกร์รวมทั้งสภาพอากาศที่อบอุ่นพอเหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ สามารถจะคงอยู่ได้ยาวนานเป็นเวลาถึง สามพัน ล้านปี จนกระทั่งเกิดภัยพิบัติบางอย่างที่ทำให้เกิดการสะสมของคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศจนหนาทึบขึ้น และแหล่งน้ำเหือดแห้งไปเมื่อราว เจ็ดร้อย ล้านปีก่อน เรามีสมมติฐานว่าน่าจะเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่บนดาวศุกร์ซึ่งทำให้หินหนืดปริมาณมหาศาลลงไปถมพื้นที่มหาสมุทรจนตื้นขึ้น นอกจากนี้หินหนืดจากภูเขาไฟยังปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ แต่ไม่สามารถดูดซับกลับคืนมายังพื้นผิวดาวเมื่อหินหนืดเย็นตัวลงไปแล้วได้ ดอกเตอร์เวอธิบาย สิ่งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกชนิดรุนแรง ซึ่งทำให้ดาวศุกร์ไม่สามารถแผ่ความร้อนออกสู่ห้วงอวกาศภายนอก และมีอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้น จนน้ำไม่สามารถคงสภาพของเหลวที่พื้นผิวดาวได้อีกต่อไป ดอกเตอร์เวยังชี้ว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นบนโลกมาแล้ว แต่มีระดับความรุนแรงน้อยกว่า เช่นการเกิดระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่เมื่อ ห้าร้อย ล้านปีก่อน ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตนานาชนิดต้องสูญพันธุ์ไป และคงเหลือร่องรอยเป็นพื้นที่ปกคลุมด้วยหินภูเขาไฟไซบีเรียนแทรปส์ในรัสเซีย อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ที่ว่าดาวศุกร์อาจเคยมีสภาพแวดล้อมเกื้อหนุนต่อสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ ทำให้คาดกันว่านักดาราศาสตร์จะหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ต่อการสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในวีนัสโซน หรือดาวบริวารที่โคจรในระยะห่างจากดาวฤกษ์ไม่มากนักเหมือนกับดาวศุกร์ ซึ่งก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์คิดว่าดาวเคราะห์ในวีนัสโซนไม่สามารถเป็นสถานที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ เมื่อพูดถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในส่วนอื่นๆของระบบสุริยะของเรา ดาวศุกร์ไม่ได้เป็นที่ที่คนจะนึกถึง โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับโลก เพราะดาวศุกร์มีความร้อนมาก อุณหภูมิบนพื้นผิวดาวศุกร์กว่า สี่ร้อย องศาเซลเซียส เหมือนอยู่ในเตาอบพิซซ่า และในชั้นบรรยากาศก็มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเผชิญกับปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ควบคุมไม่ได้ ยานอวกาศที่แล่นลงจอดบนดาวศุกร์สามารถอยู่ที่นั่นได้เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะหลอมละลาย แต่ในระดับความสูง ห้าสิบ กิโลเมตรจากพื้นผิวของดาวศุกร์ อุณหภูมิอยู่ในระดับที่เหมาะสม ดังนั้นถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวศุกร์จริงๆ ก็คาดว่าจะถูกพบอยู่ที่บริเวณนั้น ถ้าสิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้ในกลุ่มเมฆชั้นบนของดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวที่มีความสว่างมาก นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ทั่วไปทั้งกาแล็กซี่ของเรา บางที่สิ่งมีชีวิตไม่จำเป็นต้องอยู่บนดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลกมากก็ได้ และอาจจะอยู่รอดได้ในดาวเคราะห์ดวงอื่นที่คล้ายกับดาวศุกร์ที่มีความร้อนสูงอย่างยิ่งยวด ทั่วทั้งทางช้างเผือกก็ได้ ทั้งหมดคือเรื่องราวการค้นพบสิ่งต่างๆบนดาวศุกร์ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ